ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เฟมัสเองนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะ ว่าทำไมเสียงถึงออกมาเซ็กซี่แล้วนุ่มนวลแบบนี้ <laughs> มันแล้วแต่อารมณ์นะคะ <laughs> โอเค ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอ demo ตัวอย่างของ bath bomb Lava Lamp นะคะ มันก็ตามตัวเลยลาวาก็คือลาวา lamp ก็คือ lamp นะคะ และใน ที่เฟซถืออยู่เนี่ยมันก็จะเป็นลูกๆสีส้มแบบนี้ แล้วก็มีจุดอะไรนี่แหละสีม่วงๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรกัน พอเฟยหยอดมันลงไปแล้วเนี่ยมันก็จะแบบ ฟุ้งกระจายไปทั่วทั้งอ่างเลย เป็นสีส้มแบบนี้นะ สีส้มปะหรือว่าสีเหลืองเฟยว่ามันสีส้มนั่นแหละ สำหรับ bath bomb ตัวนี้นะคะ จะไม่มีส่วนผสมของ glitter หรือว่ากากเพชรค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบ glitter ก็สามารถใช้ bath bomb ตัวนี้ได้ แต่ bath bomb ตัวนี้มีส่วนผสมของน้ำมันเยอะนะคะ ก็เหมาะสำหรับใช้ในฤดูหนาวเนาะ ในอากาศที่แห้ง หรือว่าใช้สำหรับคนที่มีผิวแห้งและต้องการความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นหลังแช่อ่างอาบน้ำเนี่ยตัวก็จะไม่แห้งนะคะ ก็จะมีน้ำมันแบบเคลือบบนผิวอยู่อะไรแบบนี้ ก็จะมีส่วนผสมของส้มนะคะ เราจะได้กลิ่นส้มออกมาแบบเด่นชัดแรงมากเลย แล้วก็มีเนยโกโก้ แล้วก็มีน้ำมันมะกอกค่ะ bath bomb ตัวนี้จะไม่มีส่วนผสมเยอะเหมือนลูกอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะใช้เวลาแค่ 5 นาทีค่ะในการละลาย นี่เห็นไหมคะ สีม่วงๆออกมา มาจากเม็ดๆเนี่ยที่เราเห็นใน bath bomb นะคะ เฟเดาว่ามันคือน้ำมันมะกอกค่ะ แล้วหลังจากนั้นเม็ดๆสีม่วงที่เราเห็นนะคะ ก็จะละลายไปในอ่าง ใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีอะค่ะ และในคลิปตอนนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนน้ำมันเกาะบนผิวน้ำอยู่ เพราะฉะนั้นพอเราแช่อ่างอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย เราลุกขึ้นมาเนี่ยน้ำมันพวกนี้ก็จะเคลือบผิวเราด้วย ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันเยอะไปหรือทำให้แบบรู้สึกระคายเคือง ไม่ค่อยถนัดกับผิวก็สามารถอาบน้ำอีกรอบหนึ่งได้ค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์จากที่ไหนนะคะ เฟย์อัดคลิปและถ่ายขึ้นมาเพื่อที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นกันว่า ตัวอย่างของ bath bomb เนี่ยมันเป็นยังไง เวลาแบบเอา bath bomb ลงไปในอ่างแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากดู demo ของ bath bomb อีกก็เข้าไปดูได้ใน playlist นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยของยี่ห้อ LUSH ค่ะ ไม่ได้มีแค่ bath bomb อย่างเดียว คือเขามี bath oil bubble bar ที่ตัวทำฟองสบู่นะคะ แล้วก็มีสบู่ก้อน สบู่ไว้สำหรับนวด แล้วก็มีแชมพูก้อนด้วยนะคะ หลังจากนี้เฟย์ก็จะให้เพื่อนๆดูคลิป demo ของ Lava Lamp ต่อนะ แล้วเจอกันอีกทีท้ายคลิปวิดีโอค่ะ มาถึงส่วนท้ายคลิปของวิดีโอกันแล้วนะคะ และนี่คือตอนที่เฟย์แช่อ่างอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะเห็นแบบ เป็นคราบน้ำมันเกาะขอบอ่างอยู่นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เกาะติดแน่นขนาดนั้น แล้วก็ทำความสะอาดง่ายค่ะ ส่วนนี้ก็เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบ bath bomb ที่มีส่วนผสมของน้ำมันเยอะก็สามารถเลี่ยงตัวนี้ได้ค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้นะคะ มีคำถามอะไรก็ถามเฟย์มาได้เลย ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเฟย์ด้วยเนอะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย